สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะพาทุกคนไปดูโมเมนต์สุดประทับใจจากคอนเสิร์ต BLACKPINK Deadline World Tour ที่บาร์เซโลนากัน บอกเลยว่างานนี้แอดกรี๊ดจนคอแทบแตก ใจฟูสุดๆไปเลยค่ะ มาค่ะ ตามแอดมาเลย เริ่มต้นด้วยไฮไลท์ที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว ว่าถ้าพูดถึงคอนเสิร์ต BLACKPINK จะขาดการแสดงเดี่ยวของน้องลิซ่าไปไม่ได้ โอ้โห การแสดงที่บาร์เซโลนานี่มันร้อนแรงเหมือนไฟลุกเลยค่ะ แอดบอกเลยว่าน้องลิซ่ายังคงรักษามาตรฐานความปังไว้ได้แบบไม่มีตก ทุกท่วงท่าบนเวที ทุกจังหวะเต้น มันเป๊ะ มันเลิศมันสะกดทุกสายตา แอดถึงกับต้องยกมือกราบในความยืนหนึ่งของน้องเลย เอาเป็นว่าเรื่องการแสดงเดี่ยวของลิซ่าเนี่ย แอดขอไม่พูดเยอะ เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน้องคือตัวแม่อยู่แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้แอดไม่ได้จะมาพูดแค่ความปังของน้องลิซ่าอย่างเดียวนะคะ แอดจะขอเล่าถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำเอาแอดใจฟูจนอยากจะวิ่งไปกอดทุกคนในคอนเสิร์ตเลย โมเมนต์แรกที่แอดทึ่งสุดๆ คือตอนที่แฟนๆ ในคอนเสิร์ตที่บาร์เซโลนาพากันตะโกนเรียกชื่อลิซ่าค่ะ ลิซ่า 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 เสียงดังกระหึ่มมาก แอดดูจากคลิป fancam แล้วถึงกับขนลุกเลยค่ะ มันแบบโอ้โห ความรักของแฟนๆ ที่มีต่อน้องมันท่วมท้นสุดๆ ไม่ใช่แค่ที่บาร์เซโลนานะคะ รอบที่อิตาลีแฟนๆ ก็ตะโกนชื่อลิซ่าดังไม่แพ้กันเลยค่ะ แอดนี่นั่งดูคลิปแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในคอนเสิร์ตเลยค่ะ มันอบอุ่นหัวใจมากๆ และโมเมนต์ที่แอดกรี๊ดในความน่ารักจนแทบจะละลาย ก็คือมีแฟนคลับคนหนึ่งชูป้ายที่เขียนว่าลิซ่า can I be your labubu ค่ะ แปลเป็นไทยก็คือลิซ่าฉันขอเป็นลาบูบูของเธอได้ไหม โอ้ยแค่คิดถึงป้ายนี้แอดก็ยิ้มไม่หุบเลยค่ะ แล้วที่พีคกว่านั้นคือลิซ่าหันมาเห็นป้ายนี้ แล้วน้องชี้ไปที่หัวตัวเองแบบขี้เล่น ตายประมาณว่าเดี๋ยวฉันลองคิดดูก่อนนะ อะไรแบบนั้น กรี๊ดน้องน่ารักมาก แอดบอกเลยว่าน้องลิซ่าเนี่ย เรื่องการมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับ น้องให้เต็มร้อยจริง ๆ ค่ะ น้องใส่ใจแฟนๆ มากๆ ทุกครั้งที่น้องเล่นด้วยแบบนี้ มันทำให้แอดรู้สึกว่าน้องรักและให้ความสำคัญกับลิลลี่ทุกคนจริง ๆ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ แอดบอกเลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การแสดงที่ยอดเยี่ยมอย่างเดียว แต่เป็นโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความรักระหว่างลิซ่ากับแฟนๆ ที่ทำให้แอดประทับใจสุดๆ การได้เห็นแฟนๆ ตะโกนชื่อลิซ่าด้วยพลังขนาดนั้น และการที่น้องลิซ่าตอบกลับแฟนๆ ด้วยความน่ารักแบบนี้ มันคือสิ่งที่ทำให้คอนเสิร์ต BLACKPINK ไม่ได้เป็นแค่คอนเสิร์ต แต่มันคือการรวมตัวของคนที่รักในสิ่งเดียวกัน มันคือความทรงจำที่แอดจะเก็บไว้ในใจตลอดไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้แอดอยากชวนทุกคนที่ดูคลิปนี้ มาคอมเมนต์บอกแอดหน่อยค่ะว่า โมเมนต์ไหนในคอนเสิร์ต BLACKPINK Deadline World Tour ที่ทุกคนประทับใจกันบ้าง หรือถ้ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักของลิซ่าหรือสมาชิกคนอื่นก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แอดรออ่านอยู่นะ วันนี้แอดขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย